สวัสดีวันเสาร์สบายๆแบบนี้นะครับ มาพบกับโจโจ้ Benz NK จะมาอัปเดตรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์สัปดาห์นี้เป็น อี พี ที่ สิบห้า แล้วนะครับ มีรถเข้ามาทั้งหมด สิบห้า คัน สวยๆ ทุกคัน มีตั้งแต่ เอส ยู วี ไซส์ใหญ่ รถซีดานไซส์กลางนะครับ รถสปอร์ตคูเป้เปิดประทุน ที่สำคัญมีตัวที่เป็นรุ่นคลาสสิกนะครับ รุ่นใหม่ที่ไม่เคยไลฟ์ ถ้าหยุดเสาร์อาทิตย์นี้ยังไม่รู้มี plan ว่าจะไปไหนเข้ามาชมรถที่โชว์รูม Benz NK ของเราง่ายๆเลยนะครับ เพียงแค่ search ใน Google Map ว่า Benz NK จะแนะนำมาที่โชว์รูมของเราได้เลย หรือขึ้นทางด่วนจากจตุจักรมาเพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้น ก็ถึงโชว์รูม Benz NK ของเราเลยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันที่คันแรกคันนี้เลยครับ มาเริ่มต้นกันที่คันแรกกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์เลยนะครับ ไม่มีรถ Mercedes-Benz รุ่นไหนคลาสสิกเท่ากับรุ่น เอส ยู วี คันนี้อีกแล้วกับ Mercedes-Benz จี สามห้าศูนย์ ดี คันนี้มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ตกแต่งเพิ่มเติมด้วยชุดแต่ง จี ห้าสิบห้า Complete Car รอบคันเลยทีเดียว อย่างที่บอกครับ คันนี้เป็นรถในสไตล์ เอส ยู วี ตัวเริ่มต้น Off-Road แบบจัดเต็มตั้งแต่ผลิตรุ่นนี้มานะครับ รูปทรงก็ยังเป็นแบบนี้มาจนถึงรุ่นปัจจุบันเลยทีเดียว และอย่างที่บอกครับชุดแต่งคันนี้หล่อมากๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า และยังมาพร้อมกับล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้วมองด้านข้างสวยงาม ด้านหลังชัดเจนด้วยชุดล้ออะไหล่เป็นสไตล์ของตัวรถ ภายนอกภายในเนี่ยสวยครบ เหลือเชื่อเลยนะครับท่านผู้ชมรุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็นภายนอกหรือภายในยังคงไว้ซึ่งความคลาสสิกของรุ่นออฟโรดนะครับ คันนี้ได้เครื่องยนต์ดีเซล หก สูบ สามพัน ซีซี รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเอ็ด วิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่นหกพัน กิโลเท่านั้น คันนี้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วนะครับ ราคาสุดพิเศษที่ Benz NK เท่านั้นเพียงแค่ สี่ล้านเก้าแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ คันนี้ต้องขอแนะนำตัวกันหน่อยนะครับ กับน้องใหม่รุ่นใหญ่รุ่นยักษ์พี่บิ๊กในตระกูล เอส ยู วี พร้อมความหรูหราระดับ S-Class กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สอง Mercedes-Benz จี แอล เอส สามห้าศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Premium ท่านผู้ชมฟังชื่อรุ่นไม่ผิดครับ รุ่นนี้คือ จี แอล เอส เป็นรถ type ของ S-Class แน่นอนครับ ความหรูหราเนี่ยระดับ Flagship แต่อยู่ในรูปแบบของรถ เอส ยู วี คันนี้ที่ต้องบอกว่าแนะนำตัวเพราะว่าเป็นคันแรกของ Benz เอ็น เค เลยทีเดียวนะครับ มีความสวยงามระดับพรีเมียมความสะดวกสบายเนี่ยถือว่าครบครันมาพร้อมกับสีขาว Diamond White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ ชุดแต่ง body part เอ เอ็ม จี รอบคันไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาดใหญ่ถึง ยี่สิบเอ็ด นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบฝาท้ายไฟฟ้า และคันนี้นะครับ แน่นอนครับ signature ของ S-Class ต้องมีประตูดูดด้วยนะครับ หรือว่า Closing Edge for Door ภายในตกแต่งสวยงามหรูหราไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยไม้สลับกับตัวหนังนะครับ โหมดการขับขี่ก็ถือว่าครบ เป็นที่นั่ง สาม แถว เจ็ด ที่นั่ง และคันนี้มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัด หก สูบ สามพัน ซีซี กับ สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า พร้อมระบบขับเคลื่อน โฟร์เมติก สี่ ล้อ Full Time ราคามือหนึ่งป้ายแดงเฉียด แปด ล้านเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่าคันนี้เนี่ยราคาเพียงแค่ สี่ ล้านต้นๆ เท่านั้นใครได้ไปถือว่าเป็นเจ้าของรถที่มีเพียงไม่กี่คันในประเทศไทย สามารถเข้ามาชมรถคันนี้ที่ Benz เอ็น เค ได้เลยนะครับ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก วิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้น ราคาเนี่ยถือว่าพิเศษมากๆ เพียงแค่ สี่ล้านหนึ่งแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ยังเป็นรุ่นที่ได้รับความนิยมพร้อมสมรรถนะที่ดีเยี่ยมในตระกูล เอส ยู วี กับรถรุ่นที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลรุ่นตัวท็อปกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สาม Mercedes-Benz จี แอล อี สองห้าศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี คันนี้มาพร้อมกับสีขาว ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำรุ่นนี้เป็นตัวท็อป ชุดแต่ง body part เอ เอ็ม จี รอบคันไฟหน้า Intelligent Light System ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด ยี่สิบ นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้า มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัด สองพันสองร้อย ซีซี สองร้อยสี่ แรงม้าพร้อมการขับเคลื่อน สี่ ล้อ Full Time ภายในตกแต่งสวยงามหรูหรา พร้อมโหมดการขับขี่เนี่ยถือว่าครบครันเลยทีเดียว รุ่นเครื่องยนต์ดีเซล เอส ยู วี แบบนี้นะครับ บอกได้เลยนะครับว่าหายากมากๆ รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า วิ่งมาเพียงแค่ ห้าหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้น ราคาสุดพิเศษมากๆเลยนะครับ เพียงแค่ สองล้านแปดแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ดูรถไซส์ใหญ่ในตระกูล เอส ยู วี มาหลายคันแล้วคราวนี้ลดไซส์มาเป็นไซส์กลาง mid size กันบ้างนะครับ แต่ว่ายังได้รุ่นที่เป็นตัวท็อปเครื่องยนต์ดีเซลกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ คันที่ สี่ Mercedes-Benz จี แอล ซี สองห้าศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี คันนี้มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำเหมือนกันเลย รถคันนี้นะครับ ได้เครื่องยนต์ดีเซลแบบตัว จี แอล อี เลยเป็นเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี สองร้อยสี่ แรงม้าเป็นรุ่นตัวท็อป เอ เอ็ม จี ชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาดถึง ยี่สิบ นิ้ว หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ระบบ Keyless Go Package ฝาท้ายไฟฟ้าพร้อมระบบ Hand Free Access ภายในก็ตกแต่งสวยงามหรูหรา และคันนี้นะครับท่านผู้ชมวิ่งน้อยมาก ๆ เพียงแค่ ส สามหมื่นสามพัน กิโลเท่านั้น เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด มาพร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ในราคาสุดพิเศษเพียงแค่สองล้านหกแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ มากันที่ เอส ยู วี คันสุดท้ายกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ ถ้าให้ราคามาเพียงแค่ หนึ่ง ล้านกลางๆ บอกได้เลยนะครับว่ายอดขายของรถรุ่นนี้ก็ไม่เป็น สอง รองใครเช่นกันกับรถ เอส ยู วี ขนาด Compact รถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ ห้า Mercedes-Benz จี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี มาพร้อมกับสีเทา Mountain Grey ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ เดินด้ายแดงตกแต่งสวยงามหรูหรารุ่นนี้เป็นรุ่นตัวท็อป ชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี รอบคันล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้ว มาพร้อมหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ได้เครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง สิบแปด กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าใช้ในเมืองวิ่งออกต่างจังหวัดครบเลยทีเดียว รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบห้า วิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้น ราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่ หนึ่งล้านห้าแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับเครื่องแรงแซงทุกคันนะครับ ชุดแต่งจัดเต็มแบบครบๆ ที่สำคัญจะหารถรุ่นนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองยากเหลือเกิน กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์ในรูปแบบซีดานคูเป้รุ่นพิเศษ Mercedes-Benz ซี แอล เอส ห้าสิบสาม เอ เอ็ม จี Complete Car มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในเนี่ยตกแต่งแบบพิเศษไม่ว่าจะเป็นการตัดเย็บเบาะชื่อรุ่น Scuff Plate เอ เอ็ม จี ที่อยู่บนตัวเบาะพวงมาลัยแบบพิเศษสวยงามครบมากๆ ใช้เพียงแค่ ห้า เดือนเท่านั้นนะครับ สภาพบอกได้เลยนะครับว่าใหม่กิ๊กในส่วนของ part เครื่องยนต์เห็นรหัส ห้าสิบสาม แบบนี้ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบ สามพัน ซีซี สี่ร้อยสามสิบห้า แรงม้า ให้แรงบิดสูงสุดถึง ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร เพิ่มระบบ Eco Power ไปอีก ยี่สิบสอง แรงม้า เพิ่มแรงบิดมาอีก สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ เก้า สปีด พร้อมระบบขับเคลื่อนแบบ โฟร์เมติก Full Time โอ้โห คันนี้สุดยอดมากๆ ในส่วนของตัวชุดแต่งไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งด้านหน้า ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ลายพิเศษ ชุดแต่ง diffuser ด้านหลังปลายท่อ ducktail ต่างๆเนี่ยถือว่าครบ รถคันนี้อย่างที่บอกนะครับ เป็นรถปี สองพันยี่สิบ วิ่งมาเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ กิโล warranty ยาวๆจากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี สองพันยี่สิบสาม ในราคาสุดพิเศษเพียงแค่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ยังอยู่ในตระกูลรถซีดานคูเป้โฉมล่าสุดความสวยงามระดับ S-Class ทรงสปอร์ตกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ เจ็ด Mercedes-Benz ซี แอล เอส สามร้อย ดี เอ เอ็ม จี Premium คันนี้มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำแบบ Nappa สวยงามมากๆ ซี แอล เอส สามร้อย ดี รุ่นนี้นะครับเป็นตัว All New นะครับเปลี่ยนใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นเครื่องยนต์บอดี้ภายนอกภายในล้อแม็กสวยงามมากๆ และที่สำคัญคันนี้มาด้วยตัว Top Option ชุดแต่ง Body Part เอ เอ็ม จี ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้วหลังคาซันรูฟและยังได้เครื่องยนต์ดีเซลสุดประหยัดนะครับ สองพัน ซีซี กับ สอง ร้อยสี่สิบห้า แรงม้า ภายในตกแต่งสวยงามแบบ Luxury Car เลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยหน้าจอคอนโซล รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า วิ่งมาน้อยมาก ๆ เพียงแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโล พร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี สองพันยี่สิบสอง กับราคาสุดพิเศษเพียงแค่ สามล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ ขอ ซี แอล เอส อีกสักหนึ่งคันนะครับ และคันนี้ต้องกาดอกจันไว้เลยนะครับ เพราะว่าสีเนี่ยสวยมาก ๆ ดูดีเท่ สุขุมนุ่มลึกกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ แปด Mercedes-Benz ซี แอล เอส สามร้อย ดี เอ เอ็ม จี ที่บอกว่าสีดูดีนะครับ คันนี้มาพร้อมกับสีเทาดำสวยงามมาก ๆ เป็นสี Graphite Grey เราไม่ค่อยเจอบ่อยนะครับ ถ้ามองกลางคืนอาจจะเห็นเป็นโทนสีดำแต่ว่าพอมองตอนเช้ากลางแดดสีจะออกสีเทา สวยงามมาก ๆ เลขไมล์เนี่ยน้อยมาก ๆ และตัวรถอย่างที่บอกครับ เป็นตัวชุดแต่ง เอ เอ็ม จี เครื่องยนต์ดีเซล รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ วิ่งมาเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้น มี warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี สองพันยี่สิบสอง เลยทีเดียว ในราคาสุดพิเศษเพียงแค่ สามล้านหกแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ คราวนี้มาดูรถในตระกูลซีดาน ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง Facelift คันดีคันเดียวเท่านั้นที่ Benz เอ็น เค ราคามือหนึ่งป้ายแดงเนี่ยอยู่หลัก สี่ ล้าน แต่ว่าคันนี้ราคาพิเศษมาก ๆ เพียงแค่ หนึ่ง ล้านกลาง ๆ เท่านั้น กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ เก้า Mercedes-Benz E สามร้อย BlueTEC Hybrid เอ เอ็ม จี มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสี Silver Beige รุ่นนี้สวยงามมาก ๆ ครับท่านผู้ชม และเป็นตัว ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง Facelift คันเดียวที่ Benz เอ็น เค เท่านั้นนะครับรุ่นนี้หาไม่ได้อีกแล้วตัวนี้ออปชั่นถือว่าครบจัดเต็มมาก ๆ ชุดแต่ง body part เอ เอ็ม จี รอบคัน ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้ว และคันนี้ยังมีตัว Blind Spot ด้วยที่สำคัญเลขไมล์น้อยมาก ๆ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลไฮบริดขุมกำลังที่ประหยัดพลังงาน รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ วิ่งมาน้อยมาก ๆ เพียงแค่ สี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเท่านั้น ราคาเนี่ยถือว่าพิเศษมาก ๆ เพียงแค่หนึ่งล้านสี่แสนกับ เก้าหมื่น บาท ต้องจอง รีบจอง จัดไปเลยครับ สุดยอดรถประหยัดพลังงานแห่งยุคสมัยมาพร้อมความสะดวกสบายสุดพรีเมียมในราคาเพียงแค่ล้านกลางๆเท่านั้น กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สิบ Mercedes-Benz ซี สามห้าศูนย์ อี Avantgarde มาพร้อมกับสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำที่บอกว่าประหยัดพลังงานเพราะว่ารถคันนี้นะครับมาด้วยขุมกำลังแบบ Plug-in Hybrid นะครับเคลมค่าประหยัดน้ำมันเนี่ยอยู่ที่ สามสิบสี่ กิโลเมตรต่อลิตร มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี กับ สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า มีมอเตอร์ไฟฟ้าอีก แปดสิบสอง แรงม้า เสียบชาร์จไฟเต็ม หนึ่ง ครั้งวิ่งความเร็วสูงสุดได้ถึง หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางไกลสุดได้ประมาณ สามสิบ กิโลเมตร ถือว่าประหยัดพลังงานมาก ๆ และมาใน type ของ C-Class ดับเบิลยู สองศูนย์ห้า รุ่นนี้สวยงามมาก ๆ ใช้ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถครอบครัว รถผู้บริหารต่างๆเนี่ยถือว่าครบครันทีเดียว รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก วิ่งมาน้อยจริงๆครับ เพียงแค่ สามหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้น ราคาสุดพิเศษที่ Benz เอ็น เค ตั้งไว้เพียงแค่หนึ่งล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ และแน่นอนครับ รถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์นะครับ ต้องมีรถสปอร์ตคูเป้อย่างแน่นอน โดยเฉพาะคันนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับเครื่องยนต์พิเศษ เอ เอ็ม จี แรงม้าทะยานสูงสุดถึง สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า พร้อมชุดแต่ง เอ เอ็ม จี Complete Car กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สิบเอ็ด Mercedes-Benz ซี สี่สิบสาม Coupe เอ เอ็ม จี มาพร้อมกับสีขาว Polar White ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำตัดเย็บพิเศษ เดินด้ายแดง belt สีแดง คันนี้อย่างที่บอกชุดแต่ง body part รอบคันมาด้วยชุดแต่งแบบ เอ เอ็ม จี จะสังเกตเห็นได้ว่าชุดแต่งนะครับไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้า diffuser ด้านหลังมาในรูปแบบ เอ เอ็ม จี แบบชัดเจน และก็เสริมหล่อด้วยกระจังหน้าแบบ จี ที ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบเก้า นิ้วก็จะเป็นลายพิเศษ หลังคาแก้ว panoramic glass roof มาพร้อมเครื่องยนต์แบบพิเศษเบนซิน วี หก หก สูบเทอร์โบคู่ สามพัน ซีซี สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า จับคู่กับเกียร์ เก้า สปีด แน่นอนครับความแรงเนี่ยถือว่าเป็นอันดับ หนึ่ง ไม่เป็นรองใครเลย ในส่วนของภายในก็ตกแต่งสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งหรือว่าโหมด เอ เอ็ม จี พิเศษที่อยู่ในเฉพาะตัว ซี สี่สิบสาม และรถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด วิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่น กิโลเท่านั้น warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในราคาสุดพิเศษเพียงแค่ สองล้านเก้าแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ จัด C Coupe มาอีกสักหนึ่งคันเป็นรุ่นน้องจากตัวที่แล้ว แต่ว่าคันนี้ยังเป็นตัวชุดแต่งตัวท็อป เอ เอ็ม จี นะครับ ที่สำคัญใครชอบสายซิ่งสายหล่อคันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ กับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สิบสอง Mercedes-Benz ซี สองห้าศูนย์ Coupe เอ เอ็ม จี คันนี้มาพร้อมกับสีขาว ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีแดงชุดแต่งตัวท็อปออปชั่น เอ เอ็ม จี จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับคันนี้เพิ่มเติมนะครับชุดแต่งที่เป็น Kevlar ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าลิ้นหน้านะครับตัวช่องลมต่างๆ ด้านข้าง diffuser ปลายท่อคู่ต่างๆ ถือว่าคันนี้แต่งมาเต็มครบเลยทีเดียวมูลค่าเนี่ยหลักแสนเลยนะครับ แล้วก็ภายในเนี่ยตกแต่งในรูปแบบ เอ เอ็ม จี ได้เบาะหนังสีแดง trim ชุดแต่งที่เป็นคาร์บอน Kevlar ด้วยคันนี้ชอบเลย และที่สำคัญเป็นตัวเกียร์ เก้า สปีดด้วยนะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด วิ่งมาน้อยมากๆ เพียงแค่ สองหมื่นเจ็ดพัน กิโล พร้อม warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ในราคาสุดพิเศษเพียงแค่ สองล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ สปอร์ตหรูหราดุดันตัวเล็กเปิดประทุนรุ่นล่าสุดในตระกูล Roadster จะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้นอกจากรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สิบสาม Mercedes-Benz เอส แอล ซี สามร้อย เอ เอ็ม จี มาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ แน่นอนครับ Roadster รุ่นล่าสุดคันนี้มาด้วยรหัสตัวถัง อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง เปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่จากตัว เอส แอล เค เป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า จับคู่กับเกียร์ เก้า สปีด เปลี่ยนไฟหน้าใหม่ชุดแต่งใหม่ล้อแม็ก เอ เอ็ม จี แบบใหม่ภายในเนี่ย modify สวยงามเลยทีเดียว รถคันนี้นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด วิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่นสองพัน กิโลเท่านั้น มาพร้อมกับ warranty จากศูนย์ Mercedes-Benz ราคาถือว่าพิเศษมาก ๆ และรถรุ่นนี้หาไม่ได้ที่ไหนอีกแล้ว มือหนึ่งเอง มือสองเองหายากมาก ๆ ราคาสุดพิเศษเพียงแค่สองล้านแปดแสนกับ เก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ จัด Sport Roadster มาให้อีกสักหนึ่งคัน แต่คันนี้เหลือเชื่อมากๆ ออปชั่นเนี่ยถือว่าจัดเต็มนะครับ หายากมากๆ และราคาไม่ถึง สอง ล้านกับรถเข้าใหม่ประจำสัปดาห์คันที่ สิบสี่ Mercedes-Benz เอส แอล เค สองร้อย เอ เอ็ม จี คันนี้มาพร้อมกับสีขาวมุก Diamond White หายากมากๆ และภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังโทนสีครีมขาวละมุนไปตั้งแต่ด้านนอกไปจนถึงด้านใน คันนี้ออปชั่นจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นเครื่องเสียง Harman Kardon ออปชั่นที่บอกว่าหายากตัวนี้มี Magic Sky ด้วยนะครับ ยี่สิบ คันจะเข้ามาสัก หนึ่ง คัน ยังไงเข้ามารับชมคันนี้ได้เลย และยังมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบ หนึ่งพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ แรงม้า ชุดแต่ง body part เอ เอ็ม จี รอบคันล้อแม็ก เอ เอ็ม จี ขนาด สิบแปด นิ้ว เปิดปิดประทุนหลังคาแก้วสวยงามหรูหรา รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสอง วิ่งมาเพียงแค่ สามหมื่นเก้าพัน กิโลเท่านั้น ในราคาสุดพิเศษเป็นแค่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ เปิดรับลมสบายกับรถเปิดประทุน Sport Roadster กับรถเข้าใหม่คันสุดท้ายประจำสัปดาห์ Mercedes-Benz เอส แอล เค สองร้อย เอ เอ็ม จี คันนี้มาพร้อมกับสีบรอนซ์เงิน Iridium Silver ภายในตกแต่งด้วยเบาะหนังสีดำ เดินด้ายแดง belt สีแดง เอส แอล เค นะครับ เข้ามาแบบรัวๆเลยทีเดียว เพราะว่ารถขายดีแล้วก็หายากมากๆ ช่วง Long Weekend แบบนี้ถือว่าได้ feel มากๆเลยนะครับ รถ เอส แอล เค เปิดประทุนแบบนี้นะครับ นอกจากเป็นยานพาหนะ ถือว่ายังเป็นรางวัลชีวิตให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับคันนี้จะปีใหม่กว่าคันที่แล้ว รถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ วิ่งมาเพียงแค่ สี่หมื่นหกพัน กิโลเท่านั้น อย่างที่บอกครับชุดแต่งถือว่าสวยงามหรูหราครบครันมากๆ ในราคาสุดพิเศษเพียงแค่ หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นครับ จองได้เลยครับ ครบทั้ง สิบห้า คันนะครับ สวยๆ งามๆ ทุกคันเลยทีเดียวมีรถอย่างที่บอกครับ หลากสไตล์ ไซส์ใหญ่ ไซส์เล็ก ไซส์กลาง รถสปอร์ต รถ big name รถคลาสสิก ถือว่าครบอีก หนึ่ง สัปดาห์นะครับ ท่านผู้ชมหารุ่นไหนอยู่ต้องรีบเลยนะครับ หรือถ้าอยากให้ Benz เอ็น เค หารุ่นไหนเข้ามาสามารถพิมพ์ชื่อรุ่นในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ใกล้จะจบไลฟ์แล้วนะครับ สตาร์ทรถแล้วมาดูรถที่ Benz เอ็น เค ต่อได้เลยครับฝากกดไลค์กดแชร์ที่แฟนเพจ Facebook Benz เอ็น เค นะครับ หรือว่าเข้าไปชมรถเพิ่มเติมที่แคตตาล็อกออนไลน์เรามีรถให้ชมมากกว่า สองร้อย คันนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เอ็น เค ดอท คอม หรือง่ายๆนะครับ สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนข้างล่างจอตอนนี้เพื่อติดต่อเข้ามาที่ Benz เอ็น เค สำหรับสัปดาห์นี้มี สิบห้า คัน เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ ว่าสัปดาห์หน้าจะมีรถเข้ามากี่คันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ